สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ มีข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบและรอคอยรถจักรอุลตร้าแมนนะฮะมีข่าวแว่วๆมาว่า จะเริ่มนำมาวิ่งให้บริการรถไฟทางไกล เปิดศักราชที่ สถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวเรามาตามข่าวนี้กันเลยครับ นายอนันต์ โพนิ่มแดงผู้ช่วยผู้ว่าการด้านปฏิบัติการการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการรถไฟนั้นอยู่ระหว่างเร่งปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆของสถานีรถไฟชานเมืองและสถานีกลางบางซื่อ ตามความเห็นของคณะอนุกรรมการด้านประเมินคุณภาพสถานีรถไฟชานเมืองและสถานีกลางบางซื่อ และรูปแบบการเดินรถไฟเข้าสู่สถานีกรุงเทพ หรือว่าหัวลำโพง ซึ่งมีนายสรพงษ์ ไพฑูรย์พงษ์ รองปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน เช่นการปรับปรุงป้ายสัญลักษณ์ป้ายบอกทางและเสียงประกาศ โดยได้แก้รายละเอียดป้ายบอกทาง และทำสัญลักษณ์ของป้าย ให้มีความเป็นสากล รวมทั้ง เพิ่มป้ายในการบอกทางมากขึ้น ทั้งที่ทางเดินเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน มีรอยน้ำรั่วซึม การเชื่อมต่อระบบการเดินทางขาดการติดตั้งป้ายบอกทาง และมีคิวมอเตอร์ไซค์รับจ้างและแท็กซี่ไม่เป็นระเบียบ ปรับปรุงตะแกรงระบายน้ำสำหรับผู้พิการที่นั่งรถวีลแชร์เข็นผ่านได้ นายอนันต์ก็กล่าวต่อว่านอกจากนี้ได้เร่งปรับปรุง ระบบเชื่อมต่อการเดินทางหรือว่า feeder บริเวณสถานีซึ่งขณะนี้ การรถไฟมอบให้บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงเจรจากับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่ม feeder มายังสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงอำนวยความสะดวกให้ประชาชนโดยให้มี feeder ทุกระบบ ซึ่งการรถไฟก็มีแผนจะทำ feeder ระบบรางเพิ่มขึ้นด้วยโดยจะเพิ่ม ความถี่การให้บริการเส้นทางรถไฟที่มีอยู่เดิม2เส้นทาง ได้แก่เส้นทางนครปฐม ตลิ่งชัน และก็เส้นทางอยุธยารังสิต เพื่อให้ผู้โดยสารเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าสายสีแดงได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งระยะแรกนั้นอาจให้บริการทุก1ชั่วโมง และระยะต่อไปทุกๆ30นาที จากเดิมที่จะให้บริการเฉพาะแค่ช่วงเช้าและช่วงเย็น เส้นทางนครปฐมตลิ่งชันมีระยะทางประมาณ30กิโลเมตร จะใช้เวลาเดินทางประมาณ30นาทีขณะที่เส้นทางอยุธยารังสิต มีระยะทางประมาณ40กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงหากจะนั่งจากอยุธยาเข้าสู่สถานีกลางบางซื่อ จะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง20นาที ทั้งนี้คาดว่าจะเพิ่มความถี่ฟีเดอร์ระบบรางทั้งสองเส้นทางได้ตั้งแต่กลางปี 2565 ส่วนเรื่องอัตราค่าโดยสารนั้นยังคิดอัตราปกติ แต่มีแผนจะขยายตั๋วโดยสารเป็นแพ็กเกจ ร่วมกันระหว่างรถไฟและรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งราคารวมแล้วน่าจะสู้กับค่าโดยสารรถตู้ได้อย่างแน่นอน ในส่วนของเรื่องการย้ายขบวนรถไฟทางไกลจากสถานีหัวลำโพงหรือว่าสถานีกรุงเทพ มาให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อนั้น จะเริ่มหารือรายละเอียด ร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องกลางเดือนเมษายน 2565 ก็ไม่กี่วันนี้แหละครับ ก่อนสรุปเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณาต่อไป เบื้องต้นจะใช้รถจักรดีเซลไฟฟ้าที่การรถไฟได้รับมอบมาใหม่ 16 คัน จากทั้งหมด 20 คัน เพื่อเอามาใช้ลากตู้โดยสารขบวนต่างๆ ทั้งสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้ เข้าไปที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งขณะนี้รถจักรดีเซลไฟฟ้า 16 คันจากทั้งหมด 20 คัน ก็อยู่ระหว่างทดสอบเดินรถจริงๆเขาทดสอบทั้ง 20 คันนั่นแหละฮะแต่ว่าจะเอา 16 คัน มาวิ่งใหม่ตามข่าวนะครับ แล้วก็กำลังเร่งติดตั้งระบบห้ามล้ออัตโนมัติ หรือว่า Automatic Train Protection หรือว่า ATP ให้รถจักรคันเก่าที่ซึ่งจะเร่งรัดให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อนำมาให้บริการร่วมกันต่อไป นอกจากนี้ก็จะเร่งแก้ไขจุดอ่อนเรื่องการประชาสัมพันธ์ รายละเอียดการให้บริการรถไฟทางไกล และรถไฟชานเมือง ให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลอย่างครบถ้วนชัดเจน เพื่อไม่ให้สับสนด้วย สำหรับแผนการให้บริการรถไฟทางไกลที่สถานีกลางบางซื่อนั้น เมื่อได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก็จะเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบล่วงหน้า ทั้งนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่ายังคงมีรถไฟชานเมือง ที่ยังคงวิ่งเข้าออกที่สถานีกรุงเทพ หัวลำโพงนะฮะ ทั้งหมด 22 ขบวนตามแผนเดิม ก็จะแบ่งเป็นรถไฟทางไกลสายเหนือ 4 ขบวน สายอีสาน 2 ขบวน สายใต้ 2 ขบวน และสายตะวันออก 14 ขบวน ก็จะยังมีรถ ชานเมืองนะครับวิ่งเข้าที่หัวลำโพงอยู่ ตามปกติ ก็ถ้ามีการทดสอบรถ 20 คันเสร็จนะครับ จะเอา 16 คัน มาใช้ลากตู้โดยสารเข้าสถานีกลางบางซื่อ ก่อนนะฮะเพราะว่าตัวรถนั้นมีระบบ Automatic Train Protection หรือว่า ATP อยู่แล้ว และตอนนี้ก็รถจักรเก่าที่ยังใช้อยู่ก็กำลังเร่งติดตั้งระบบห้ามล้ออัตโนมัติ หรือว่า ATP นี่แหละให้แล้วเสร็จเพื่อจะได้นำขึ้น มาวิ่งที่สถานีกลางบางซื่อ ทำขบวนได้ ต้องรอครับ หารือรายละเอียดผู้เกี่ยวข้องกลางเดือนเมษา 2565 นี่ก็จะถึงกลางเดือนแล้วครับ หารือแล้วก็หารือนะฮะ หารือกันต่อไป วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยมีเรื่องราวมา นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ แหล่งข่าวจาก Daily News ข่าวนวัตกรรมขนส่ง Daily News นะครับแล้วก็ แหล่งอื่นๆด้วยนะฮะที่ ได้ไปหามาพบว่า น่าจะใกล้ ที่จะเปิดใช้จริงๆ ก็ต้องพิจารณากันอีกครับภายในกลางปีนี้นี่ก็ไม่กี่เดือนเนี่ยอีกเดือน2เดือน เร่งพิจารณาเร่งดำเนินการนะครับแล้วก็การรถไฟก็เร่ง ซ่อมปรับปรุง พื้นที่บริเวณสถานีกลางให้แล้วเสร็จนะฮะ ที่อนุกรรมการเคยตรวจสอบแล้วก็ให้กลับมาแก้ไข ทั้งคิวมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รางระบายน้ำผู้พิการ สัญลักษณ์บอกป้าย อะไรที่มันไม่เป็นสากลในสถานีกลางบางซื่อก็นำมาปรับปรุง แล้วเสร็จก็จะได้เร่งนะฮะทุกอย่างก็ให้ไปคุยกันนะฮะคุยกันอย่างดีไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ Take Photo วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและก็รับฟัง ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ